สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่อาชีวศึกษาโดยวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง จัดงานมหกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับอาชีวะ 2565 ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มอบหมายให้ดร.นิรุตบุตรแสนลีผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครณวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองจังหวัดระยอง โดยมีจ่าสิบเอกสมพรชูทองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการรองประธานกรรมการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนายกิติพงศ์อุตตมะเวทินผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองในฐานะประธานกรรมการขับเคลื่อนนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพกล่าวรายงานค่ะ ดร.นิรุตบุตรแสนลีผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าทางด้านวิชาชีพต่อผู้เรียนเป็นการยกระดับผู้เรียนอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะสูงมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมให้เกิดการบูรณาการนำองค์ความรู้และทักษะมาใช้ในการประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์ผลงานด้านนวัตกรรมอาชีวศึกษาให้มีมาตรฐานและสามารถนำไปใช้ได้จริงอย่างมีคุณภาพอีกทั้งยังเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้และเป็นผู้ประกอบการอาชีพได้ในอนาคต ซึ่งงานในครั้งนี้ค่ะมีผลงานที่เข้าร่วมการประกวดประเมินสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปีการศึกษา 2565 รวมทั้งสิ้น 137 ผลงานจำแนกเป็น 6 ประเภทได้แก่ประเภทที่ 1 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ประเภทที่ 2 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์ ประเภทที่ 3 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงานสิ่งแวดล้อมประเภทที่ 4 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหารประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพหรือ Healthcare และประเภทที่ 6 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ หลังจากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมผลงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่และอุดหนุนเครื่องดื่มกาแฟร้านควิกนินคาเฟ่และเยี่ยมชมศูนย์บริการยานยนต์สมัยใหม่ RIETC Express Service Auto Car ซึ่งดำเนินการโดยนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองค่ะ